สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคการฝึกกล้ามเนื้อ lower lat นะครับผมที่หลาย ๆ คนไม่สามารถที่จะฝึกมันให้มีประสิทธิภาพได้นั่นเองครับผมกล้ามเนื้อ lower lat ก็คือตัวปีกนะครับผมที่วางตัวอยู่ด้านล่างของปีกของเราครับผมนะครับหลายคนมีปัญหาในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อชิ้นนี้มาก ๆ เนื่องจากว่าการทำ mind muscle connection หรือว่าการสื่อสารกับกล้ามเนื้อชิ้นนี้มันทำได้ยากนั่นเอง เนื่องจากว่ามันอยู่ข้างล่างเนาะนะครับผมแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงครับผม ผมมีเทคนิคเจ๋งๆ มาแชร์ให้ครับผมนั่นคือท่า long supinate grip row นั่นเองครับผมก็คือการดึงโดยการหงายมือนั่นเองครับมีเทคนิคพิเศษในต่อไปนี้ครับผมคือ อยากให้คุณใช้นะผมอุปกรณ์ประเภทเคเบิลจะดีที่สุดนะครับผมจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าสามารถที่จะทำให้คุณ engage กล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมวิธีการคือนะครับให้คุณ ติดตัว D handle เนี่ยนะครับผมไว้ด้านล่างของรอกนะครับผมใช้รอกที่เป็นตัวต่ำสุดเนาะถ้าเกิดว่าที่ยิมของคุณไม่มีตัวรอกที่แบบติดไว้ด้านล่างอย่างนี้นะครับผมให้ปรับลงมาต่ำสุดนะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้คุณจับ handle ไว้ เป็นลักษณะ neutral grip ก่อนนะครับผมยืนเป็นลักษณะเป็น stagger นะครับคือเท้านำเท้าตามแบบยาวเนาะนะครับผมตัวค้ำไว้เล็กน้อยนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าดึงเข้าหาตัว พร้อมกับหงายฝ่ามือนะครับผมบีบหลัง หายใจออกนะครับ ผ่อนหายใจเข้าผ่อนยาวเลยครับผมและบีบใหม่ หายใจออก เป้าหมายของการดึงครับผมคือ เราจะดึงเข้าหาสะโพกของเราไม่ใช่ที่แนวเอวนะครับ แต่จะเป็นสะโพกนะครับ เมื่อเราดึงตัวของ handle มาถึงสะโพกปุ๊บใช่ไหมครับตัวของท่อนแขนของเรานะผมข้อศอกของเราจะเลยข้ามผ่านลำตัวไป นี่คือจุดที่เราสามารถ engage หรือสามารถควบคุมกล้ามเนื้อ lower lat หรือว่าปีกส่วนล่าง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับผมคือยืดลงไปใช่ไหมครับ หงายมือและ ดึงเข้าหาตัวบีบหลังนะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับผมปึ๊บยืดหายใจเข้าดึงหายใจออก ประมาณนี้ครับผม ข้างละ8ถึง12 ครั้งหรือ 12ถึง15 ครั้งสำหรับมือใหม่ครับผมนะครับจำนวนเซตที่คุณฝึกคือ 3ถึง5เซตครับผมจะเป็นจำนวนเซตที่เหมาะสมสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับผมนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้น คุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ